ในช่วงเวลานี้นะครับมีดวงดาวโคจรโยกย้ายค่อนข้างจะ 2-3 รอบพอสมควรนะครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นั้น มีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่นะครับราศีสิงห์ดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์และเข้าสู่ราศีกันตามลำดับภายในเดือนเดียวถือว่าตัวเขาเองนั้นโคจรวิปริตนะครับเพราะเขาจะรีบเร่งเดินหรือว่าเสยนั่นเองต่อมาดาวศุกร์นะครับก็โคจรเข้าสู่ราศีกันก็ถือว่ามีดวงดาวในมุมกว้างโยกย้ายราศีในครั้งนี้อยู่ 4 ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับและการย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาว 12 ราศีไปรับชมกันได้เลยครับ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะครับในช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นนิจดูเหมือนอ่อนกำลังนะครับ แต่ใครจะบอกว่าถ้าอ่อนกำลังนั้นแปลว่าราศีกุมก็ต้องอ่อนกำลังทั้งปีทั้งชาติหรือราศีกุมไม่มีใครดีทั้งปีทั้งชาติมันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะครับตัวลึกๆมันมีรายละเอียดต่างๆว่ามากมายค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่าราศีกุมในเดือนนี้ยังเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีอยู่เดือนหน้าอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้างแต่เดือนนี้ดีแน่สาเหตุเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะหรือลาภของคุณคือดาวพฤหัสทับดวงชะตาคุณอยู่ถือว่าดวงชะตาของคุณเองนั้นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีราหูเนี่ยโดยปกติลัคนาดวงชะตาคุณมันก็ท้วมอยู่แล้วพฤหัสทับอีกยิ่งหนักเข้าไปอีกใครที่เป็นราศีกุมในช่วงนี้นะครับของทุกคนผมว่าตัวคุณเองอ้วนหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมมีน้ำหนักขึ้นกว่าเก่า มีกินมีใช้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ประการต่อมาดูเหมือนดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนความรักที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งปวดเสียเวรเก้าโอ๊ยอาจารย์เหนื่อยรอบนี้ไม่เหนื่อยหลังจากกลางเดือนดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรไปแล้วนะครับดาวคู่เป็นเกษตรเล็งกับดาวพฤหัสเรื่องของการเงินอีกเผลอๆช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกบุรุษอุปถัมภ์คุณสบายแน่นะครับถือว่าคู่ครองคนรักถ้าใครเจอช่วงนี้ผมว่ามีโอกาสดีเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับเรื่องของความรัก อย่างแน่นอนในมุมนี้เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้อาจารย์ผมเจอช่วงนี้ต้องดีกับดวงชะตาอย่างมากคือผมทายมุมกว้างนะครับอันนี้แนะนำนิดนึงเพราะบางคนถ้าพื้นดวงชะตาความรักดีหรือร้ายเราไม่ทราบแต่ในมุมกว้างไว้ก่อนเนี่ยราศีกุมในช่วงนี้เจอผมว่าใช่เป็นไปในทิศทางที่ดีของดวงชะตาคุณเลยเรื่องของหน้าที่การงาน ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีด้วยซ้ำไปนะครับยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่โอเคใครก็ตามนะครับที่เป็นราศีกุมเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วดาวเจ้าเรือนของคุณเรื่องของหน้าที่การงานก็คือดาวอังคารดังนั้นเนี่ย เกี่ยวกับพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับของมีคมเช่นงานช่างนะครับงานใช้ฝีมืองานใช้เข็มอะไรลักษณะเหล่านี้นั่นคือลักษณะของคุณพอเจออาทิตย์ด้วยเนี่ย ช่วงนี้ผมว่าได้โอกาสแสดงฝีไม้ลายมือเช่นคุณอาจจะเป็นช่างสักช่าง ลงเข็มอย่างนี้ช่างสักแทททูก็สุดแท้แล้วแต่หรือว่าเป็นเชฟเป็นกุ๊กนะครับหรือว่าเป็นช่างซ่อมต่างๆผมว่าช่วงนี้เดือนนี้หน้าที่การงานคุณถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสแสดงฝีไม้ลายมือได้หรือถ้าหากว่าอาจารย์แล้วถ้าโสดอยู่ผมไม่ได้เจอใครแต่มีคนมาชวนให้ลงทุนร่วมหุ้นกันลงไปเลยครับถือว่าดีนะครับในช่วงเวลานี้นะครับผมก็อะไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ย สถานการณ์โควิดผมไม่แนะนำให้สัญญาใจทุกราศีโดยหลักความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายมาทีหลังแต่ถ้าตามดวงชะตาแล้วเนี่ยดาวที่เป็นเกษตรก็สามารถสัญญาใจได้ เฉพาะช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยนะครับแต่พอดาวเขาหลุดปุ๊บเดี๋ยวเจ๊งนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเขาเดินทุกเดือนแต่สัญญามันทำมันเป็นปีๆและทำยังไงคุณก็ต้องล็อกสเปคไว้เลยนะครับ นี่คือวิธีการแก้โดยหลักความเป็นจริงนะครับผมประการต่อมาเนี่ยเรื่องของนะครับเหตุต่างๆดาวพระเสาร์ตอนนี้โคจรเป็นเกษตร ในดวงชะตาของลัคนาราศีกุมทุกคนและเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศมันไม่ได้แปลว่าชิบหายไหวป่วงพังทลายนะครับโอ้โหราศีกุมเจ๊งหมดมันไม่ใช่มันแปลว่าช่วงเวลานี้วิกฤตการณ์ต่างๆแบบนี้ถ้าคุณสามารถสร้างตัวเองได้เพราะอาทิตย์ก็เป็นเกษตรดาวพฤหัสก็มาทับแถมเป็นคู่มิตรกันอีกผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้ำชูตัวเองนะช่วงนี้อยู่ในราศีของพฤษภที่เป็นเรือนพันธุมีโอกาสจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาคือถ้าใครทำโอกาสช่วงนี้ได้เนี่ย พลิกเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ทำจบเลยเหมือนกันเพราะตัวเองไปอยู่พันธุมีโอกาสอยากได้บ้านอยากได้รถพอมันเป็นนิดโอ้เราคงทำไม่ได้ผมคงทำไม่ได้หรอกคุณก็ทำไม่ได้อย่างนั้นแหละครับ มันแปลว่าคุณคิดว่าคงไม่เป็นไปไม่ได้แต่พอดาวพฤหัสมาทับร่วมกับอาทิตย์และเล็งดวงชะตามันจะทำให้คุณพลิกประกอบกับดาวเสาร์วินาศเป็นเกษตรเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งดีเนี่ยพลิกดีเลยกลายเป็นว่าโอ้โหตั้งตัวได้เลยนะครับมันจะเป็นไปในจังหวะแบบนั้นแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้งั้นคุณก็ไม่ต้องทำคุณก็เป็นไปไม่ได้ตลอดปีตลอดชาตินั่นเองอันนี้คือหลักความเป็นจริงนะครับผมพอเดี๋ยวพอเดือนหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ไอ้ตำแหน่งนิดของราศีกุมเนี่ยมันจะขยับนะครับเป็นเทวีโชคมันจะฟื้นขึ้นมาอันเนี้ยมันต้องมองในมุมกว้างนะครับแต่เรื่องของดวงดาวเนี่ย ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือว่าลัคนากุมอะไรก็ตามในช่วงเวลานี้ในเดือนสิงหาคมมาส่งผลให้คุณแค่นี้เดือนหน้าเขาก็ส่งผลอีกแบบนึงแต่เราดูกันระยะยาวนะครับขอให้ลัคนาราศีกุมช่วงเวลานี้สู้หน่อยอดทนหน่อยผมว่าดีขึ้นแน่นะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้กับลัคนาราศีกุมทุกท่านนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ ถูกใจคำพยากรณ์หรือชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ